บอกบอกบอก
สีน้ำแข็งเลย
อืม น้ำแข็งเลย เหมือนเขาคลุกอย่างเงี้ยกลายเป็นไอ้นี่เลยแหละอะไรเนี่ยน้ำแข็งอ่ะ กลายเป็นน้ำมันหมูที่โดนน้ำความเย็นอ่ะ ดูเขาทำแต่เขาใช้น้ำแข็ง
ว้าวว้าว
ดีอ่ะ นั่งตรงนี้นะมองนั่งนี่ นั่งนี้ข้าวไม่ออก เอาดีนั่งให้ดีอ่ะเล่น ไม่เล่นลูกไม่เล่นนั่งดีลูก นาทีนั่งเฉยๆลูก
สีแดง
นั่งเฉย
นั่นไหนเนี่ย สีอะไร ช่วยหน่อย นะเอาสีแดง
ไม่ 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 ไม่เล่นที
ออก
เอาถ้วยมันจะลูกไปหาถ้วยนะ
เจอแหนมซื้อมาอีก3 อัน
เหลือกี่บาทนะ
ถึงสี่
เอ๊ะเอาถ้วยเท่าไหร่อะไร
ไม่ไปโรงเรียน
สี่
พอไหม
สี่ลูกสี่
เอาไหมมันมีเหรียญอีกนะ เอาไหมเหรียญ
เอาเหรียญสัก20ก็ได้มีเปล่าหรอกถ้าเราไปซื้อน้ำอยู่นะ แต่ส่วนมากเอง อย่าลืมมาขวดน้ำขึ้นรถด้วยนะวันนี้วันศุกร์ซื้อน้ำ เอากระลอนขึ้นไปอันหนึ่งไปพี่นินไม่ทำเลย เดี๋ยวลืมอีกเอากระลอนขึ้นมาลูก กระลอนขวดน้ำแขวนอยู่ข้างนอก เนี่ยเก็บไปด้วยนะขวดน้ำอันไหนที่ไม่เนี่ยใส่ไปด้วยให้มันเต็ม โมได้ยังลูก
ยังไม่ได้ล้างช้อน
เดี๋ยวลืมอีกเดี๋ยวแม่ลืมเลยแหละ นะ
แม่โม
ฮะ
แม่โม
เออ
แม่เอามาแม่
อ่ะโม
จะไป ที่จะไปไงอย่าเพิ่งกิน
เอามีช้อนอีกอันนึงอ่ะแม่
พี่นิน
หาไม่เจอ
ซอส เด็กน้อย เด็กน้อยกินอะไรข้าวหลวง กินไปก่อนเลย ไอ้เขาเหรอ
ฮอทดอก
งำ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 ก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 ำ
เทไม่เล่นไม่กินข้าว
กำกำกำ เฮีย เฮีย
นู่นน่ะ
เฮีย
น่ะ
ได้เลย
นู่นซอส เอาบีมากินข้าวลูก โหนะพี่มากินข้าวเดี๋ยวฮอทดอกมาเนี่ย
พอแล้ว
มัวไหมลูกซอส
พอครับ
ข้างๆดู
เต็มด้วย
รถน้ำพีมา ดี อุ้ย
ดังเขา
ร้อน
อืม หมดเลย
ร้อนร้อนเดี๋ยว ร้อนมากเลย
ร้อนมากเลยแม่ หาร้อนมากเลย
อืม
ร้อนมากเลย
ตลอดเวลาเลยก็เดือดร้อนกันเรื่องเด็กไปโรงเรียน ออกมาใช้บริการถนนหนทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็กลัวเนาะกลัว มันมาก
ไม่เอาช้อนของอร่อยเหรอ
ร้อนร้อน ครับ
เอาช้อนของอร่อย
อ่ะ
เอาช้อนของอร่อยเหรอ
ครับ
ช้อนของอร่อยเหรอ
อืม
ถ้าก็
อืมร้อนว่ะ อันนี้อุ่นแล้ว
ขอ
นี่เอาเล็กๆเนี่ย
มาอุ้มกับ
รู้แล้ว เออเนี่ย
ไม่ค่อยมีมันจะมีช่วงนี้แหละเวลายิ่งเขาทำไอ้เนี่ยทำถนนทำอะไรพวกเนี้ย ก็จะมาเขาดังกันอย่างเงี้ยก็อยากให้กทมน่ะมี
ไม่รักลองจับดูดิมัน
อะไรที่มันดี
อ่ะอ่ะ
ร้อนไหม
นี่ไม่ร้อน
น่ารัก
อืม เนี่ยร้อน
ลองจับอันนี้ดูดิมันร้อนไหม
อุ่นแล้วอุ่น
มีรถน้ำ
ไหนลองจับดูดิ
อุ่น
แต่มันก็ยังไม่ถึงที่จะดีพอนะ
นี่ฮะ อันนี้คือผู้เสียสละนะ เขาไม่สามารถจะทำงานในห้องได้ ขนาดที่ทวีวัฒนาเนี่ยเกณฑ์ติดอันดับประจำเลยของกทมเมื่อวานนี้
คือ ไม่
PM 2.5 รอบไป 85.0 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
น่ารักอยู่ช่วยไม่ทำงาน
โรงเรียน
กินดีๆเถอะไม่ต้องพูดเยอะ
แล้ว
ราชูทิศสตรีวิทยาพุทธมณฑล
อุ้ย
เขตทวีวัฒนาปิดโรงเรียนไปเมื่อวานนี้น้อง
ส่วนสัปดาห์หน้าจะปิดหรือไม่เดี๋ยวรอดูสถานการณ์กันอีกทีนะคะ
เอาไปฟังเสียงนักเรียนสักนิดหนึ่งไหม
โอ้แต่เหมือนว่า
พรุ่งนี้หยุดเรียนออนไลน์แต่อาทิตย์หน้ายังไม่รู้เพราะว่าถ้าฝุ่น PM 2.5 ไปโรงเรียนแจ้งมายังไงบ้าง
เขาบอกว่าไม่เล่นที่โล่งแจ้งอะแบบว่าต้องอยู่ในใต้ตึกอะไรอย่างเงี้ย
ตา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 
คือส่วนน้อยที่ไม่ใส่
ตาตาตา
น้ำตาไหลตลอดแล้วแสบตา
ตา
พวกที่แบบเล่นกีฬา
และก็อีก
เนี่ยเขาก็เตะไม่ได้อะก็แบบว่า
หมดก่อนลูก เอาอีกเดี๋ยวเหลือ
ช่วงนี้งดกิจกรรมกลางแจ้งเลย ท่านผู้ชม อ่ะ เดี๋ยวว่ากันต่อ บริษัทยูเนียนแพนเอ็กซิบิชั่นจำกัด จัดสามงานใหญ่รับต้นปีที่ไบเทคบางนา
แม่จ๋าแม่
กินข้าวเข้าไปด้วยกินข้าวไปด้วย
งานแรก
จะได้อยู่ท้องลูก
ด้วย
ร้อนร้อน
และงานที่สอง
นั่งเฉย นั่งเฉยกินข้าวก่อน
สำคัญฟอกอากาศ
เนี่ย
แม่จ๋า
70%สูงสุด
แม่เอาเรื่องสีแดงอ่ะ
อืม
แม่เอาเรื่องสีแดง
และที่สำคัญอีก Easy E-Receipt ครับคุณทอมลดหย่อนภาษี
เอา ทำไม่ทำ
แม่จ๋า
ไม่ทำ
แม่จ๋า
ครับไม่ทำไม่ดี
แล้วก็ยังมี
แม่ซ้อน
นี่คือสามงานยิ่งใหญ่รับต้นปีจัดตั้งแต่วันพรุ่งนี้
น้ำมันร้อนมากเลยอ่ะ
อุ่น
นี่เป็นงานที่หลายคนรอคอย
อุ่นแล้ว
แล้วเหมือนเราไปกิน
นี่ไงฉีกให้เนี่ยอุ่นหมดแล้ว
วันนี้ที่เราเมตตาสีเขียว
กินข้าวเสร็จ
บารักโอบามา อดีตบัญชีสหรัฐ
กินข้าวเสร็จก่อน
กำลังมีปัญหาชีวิตของ
นี่แล้ว
ไม่เอากินข้าวด้วย
เชลโอบามา อดีตสุภาพสตรีหมายเลข
เออกินข้าวด้วยอร่อย
และกำลังจะหย่าขาดจากกัน
เนี่ยข้าวอร่อย
มีรายงานทางข่าวหลายฉบับที่เผยแพร่ในอินเทอร์เน็ตว่า
กินเปล่าๆไม่อิ่มไม่อยู่ท้อง กินข้าว ง่ายดีเบียดที่ทำไมอ่ะ
เจ็บท้องมาหนูนอนข้ามวันอ่ะ
จริงเหรอ
นอน
อิ่มแล้วไงแม่กินหมดแล้วนะ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
กินเลย ครับ แม่กินหมดแล้ว
แม่นอนข้าม
หนูไปคว่ำบนโน้น
ท้อง
ตอนนี้นอนคว่ำไม่ได้ครับตรงนั้นแหละลูก
ยังไงนะ
เสร็จไปแล้ว
เจนนิเฟอร์อนิสตันเนี่ยนะ
กินข้าวลูก ไม่รัดผม
และเจนนิเฟอร์อนิสตันก็ยอมรับมา รายงานของ TOL รายงานอ้างแหล่งข่าวว่าบารักโอบามาและมิเชลโอบามา
โอบามาไม่มีเมียนะ
อืม
ทั้งหมด
อืม แล้ว ทำแล้วนะพี่
แม่จะขอเหลือ
เจ๊กแน่จีนขึ้นแน่
แม่จะอิ่มแล้ว
กินแล้วเหรอเนี่ย
แม่กินไหม
แม่กินนะ
แม่จะ
ฮอทดอกเนี่ยฮอทดอก
กินเลย
กินฮอทดอกเปล่าๆอ่ะ ใส่ปากใส่ปาก
แม่ชอบค่ะ